พระพุทธคุณห้าสิบหก คาถาปิ ปิโยเทวมนุสสานัง ปิโยพรัมมานมุตตโม ปิโยนาคสุปันนานัง ปินินทริยังนะมามิหัง คำแปลพระพุทธเจ้าพระองค์ใด เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นที่สูงสุดของพรหมทั้งหลาย เป็นที่รักตลอดถึงดิรัจฉานมีนาคและครุฑเป็นอาทิข้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าผู้ มีพระอินทรีย์อิ่มพระองค์นั้น อานุภาพภาวนานึกสติตรองตึก อย่าทำใจร้อนสารพัดเมตตาอย่าให้อาวรณ์ครูแต่เก่าก่อนเคยได้ใช้มาเสกหมากรับประทานแป้งหมอตะการน้ำมันหอมอีกหนาเสกแล้วประพรมให้ทั่วกายาเป็นที่เสน่หาแก่ชนทั้งหลาย